ระหว่างที่รอหนึ่งหนึ่งมานะครับทางนู้นก็เป็นงานบวชแต่ไม่รู้บวชวัดไหน นี่นะครับ ดาวรุ่งศิลป์ โอเคทางนู้นก็เป็นหนึ่งหนึ่งที่กำลังมานะครับ บวชวัดไหนไม่รู้อ่ะนะครับ โอเคมานะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งกรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยฮะ ได้เอาสตอมฮะวันนี้ มีตั๋วเตรียมตัวนะครับผม หมายเลขอะไรฮะวันนี้ อ่างานบวชนะฮะงานบวชถือว่าเป็นงานมงคลแก่ชีวิตเราเอาสตอม ซี หนึ่งห้าสี่ เฮ้ยเมื่อวานทำหนึ่งศูนย์สองมานี่ โอ้ยวันนี้พ่วงยาวมาก
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง
นะครับ โอ้ยวันนี้พ่วงยาวจริงฮะ
ผู้โดยสารมีขบวน
รองรับคน
แสง
กลับบ้านเข้ากทมนะครับในวัน
ของสำรับของท่านตามลงจากขบวนให้ถูกต้องเลยครับ
ในวันนี้ตอนเป็นหนึ่งศูนย์แปด
ครับบริเวณที่ไม่ชันชลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวขึ้นที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอ้ย พ่วงยาวมากครับวันนี้ อ่า
จากสมุทรสานีกลางกรุงเทพปริวัติไปยังสถานีเด่นชัย
โอ้ยวันนี้พ่วงยาวมากหนึ่งหนึ่ง
มีโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาสิ่งของสัมภาระของท่าน
ยาวจริงฮะ
ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยครับ
ประมาณสิบคันถึงสิบเอ็ดคันได้วันนี้ ก็ที่พ่วงยาวนี้ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกเพราะว่าเดี๋ยวตอนทำเป็นหนึ่งศูนย์แปดเนี่ยเดี๋ยวจะไปรับคนกลับเข้ากรุงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะตักถ่ายหนึ่งศูนย์แปดด้วย นะครับวันนี้ก็ตักถ่ายขบวนศิลาอาสน์กรุงเทพอภิวัฒน์ด้วย โอเค โห วันนี้พ่วงยาวมากฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นี่แหละครับเทศกาลแบบนี้ รถเร็วก็ต้องพ่วงยาวไปธรรมดาเนาะนะครับ
โปรดทราบรถเร็วก็ไม่ควรชลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวขึ้นที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ่า หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ
จากสถานีกลางกรุงเทพปฏิวัติไปยังสถานีเด่นชัย
กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัย วันนี้พ่วงยาวมากครับ
ออกจากสถานีชุมแสงไปยังรถส่งผู้โดยสาร
เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าสิบคันหรือสิบเอ็ดคัน อ่า
สถานีบางมูนา ปะพาเทมหัวดงเป็นสถานีต่อไปเป็นลำดับครับ
โอเค พ่วงยาวอย่างนี้เนี่ยก็เพราะว่าไปรับคนกลับเข้ากรุงเทพด้วยตอนที่ทำเป็นหนึ่งศูนย์แปดนั่นเอง นะครับในกลางคืนนะครับ ก็ ศิลาอาสน์กรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยจะมาก่อนหนึ่งศูนย์แปด นะครับ โอเค ก็ วันนี้ถือว่าเป็น เอ่อ จะเรียกว่าไงดี ก็ถือว่าเป็นวันที่คนเริ่มจะทยอยกลับบ้านกันแล้ว นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับพ่วงกี่คันครับวันนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่ง วันนี้รู้สึกว่าพ่วงยาวเป็นพิเศษ นะครับอ่า โอเคสี่ครับ สิบคันครับผมอ่า enjoy ครับผม ทนร้อนหน่อยไม่เป็นไร อ่า โอเควันนี้พ่วงยาวสิบคันไปรับคนกลับเข้ากรุงนะครับ หรือว่าจะเอาไปใส่เก้าหกสองศิลาอ่านกรุงเทพอภิวัตก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ อ่า โอเค จัดไปห้าสิบตู้ อ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะดักถ่ายหนึ่งศูนย์แปดโอเค เดี๋ยวคืนนี้เราดูกันนะครับว่าจะมีขบวนอะไรบ้างที่จะได้ถ่ายเนาะแต่เก้าหกสองเนี่ยศิลาอ่านกรุงเทพอภิวัตเนี่ยถ่ายแน่นอน ก็ขอขอบคุณน้องที่อยู่บางบุญนาคนะครับที่เข้ามาบอกว่าเวลาถึงถึงชุมแสงกี่โมงขอขอบคุณมาก